ผมเคยเห็นต่างประเทศบอกว่าการติดห้องสีขาวนานๆ จะทำให้สติแตกและเป็นบ้าได้เลย และคือหนึ่งในการลงโทษที่ทรมานที่สุดในโลก ผมเลยอยากลองดูว่ามันจริงหรือเปล่า ผมเลยสั่งห้องนี้เพื่อการทดสอบวันนี้ ข้างในคือสีขาวล้วน ไม่มีนาฬิกา ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีอะไรจับเวลา แล้วเราจะทดสอบว่าสติแตกจริงหรือเปล่า เราจะเข้าไป สี่ คน คนละวัน คนที่ออกเวลาใกล้เคียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สุดจะเป็นผู้ชนะ และสำคัญที่สุด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate ด้วย เรามาเริ่มกันเลย
ห้องสว่างมากโอ้มีเตียงด้วย เวอร์
โอ้โห แล้วมีอะไรโอ้โห
อยู่ยังไงก่อนดีกว่า
สิ่งแรกตอนเข้าไปในห้องคือ โอ้โห
ทุกอย่างคือขาวมาก
ห้องสว่างคือสว่างโล่งมาก
บอกเลยว่าแม่งโคตรทรมาน
มีน้ำสามขวด มีนมสามขวด แล้วก็มีอาหารสามกล่อง
มีกระจกสีขาวเสื้อสีขาวกางเกงสีขาว
อีกไม่นานนะผมน่าจะนั่งนั่งคุยกับกระจกนะเฮ้ยกี่ชั่วโมงแล้วถามกระจกเลย เหมือนคนบ้าเลยนะจริงๆนะ
พอผมรู้ทุกอย่างในห้อง ผมก็เลยหาวิธีที่จะให้เวลาผ่านไปก็คือ ผมจะนับเวลาหนึ่งนาทีมีหกสิบวิหนึ่งชั่วโมงคือหกสิบนาทีก็เลยหกสิบคูณหกสิบ สามพันหกร้อยวินาทีในหนึ่งชั่วโมง
ตอนนี้เรานอนได้เต็มอิ่มแล้วตั้งแต่เช้าเพราะฉะนั้นเราจะใช้ชีวิตเหมือนปกติครับผมทำกิจกรรมเนี่ยออกกำลังกายกินน้ำกินข้าวกินอะไรให้เหมือนกับว่าเราอยู่ข้างนอกนะครับ
มันมีของที่ฉันวางของเยอะมากมันจะเป็นน้ำนมจิ๊กซอว์เจนก้าแต่เอวาไม่ได้เล่นตรงนั้นเอวาเล่นกับดาบเลยอย่างแรกว้าว look เขามีนี่ด้วย Espresso Patronum
คำนวณและสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราต้องการประมาณ เก้าหมื่น วิแล้วผมเข้ามาน่าจะประมาณ ห้า นาทีแล้ว ไม่ว่าผมทำอะไรวันนี้ ผมต้องนับไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่
อย่างแรกเลยเราต้องนั่งสมาธิและวางแผนว่าเราจะเอาวิธีไหนไปให้มันออกใกล้เคียงกับยี่สิบสี่ชั่วโมง อี คิว สั่งใช้หมอง สิ่งที่ผมคิดเลยร่างกายผมอะผมนับเวลาในร่างกายผมได้เพราะว่าชีวิตการซ้อมมวยของผมคือแบบตื่นเช้ามากี่โมงเวลานอนกี่โมงเวลาผมหิวข้าวเนี่ยผมก็รู้เลยเฮ้ยอันนี้คือแปดโมงแล้วเราต้องกินข้าวผมดูนาฬิกามันก็ใกล้เคียงเลย
ตอนแรกอันนี้คือคิดเลยว่าแบบเฮ้ยจะพยายามนับเวลาหรือแบบพยายามคิดหรือเรียงอะไรเพื่อให้เป็นเลขที่เราคิดได้นู่นนั่นนี่นะคะ อุ้ย ลืมนับ นับถึงไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะเจอปัญหาแล้วหนูนับไม่ได้ทุกคนพอเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ วิไอ้วันเล่นนู่นนั่นนี่ก็ลืมแล้วว่านับถึงเลขอะไร คิดว่าจะใช้เซนส์ตัวเองเอาแล้วกันว่าจะพยายามอยู่ให้นานที่สุด
หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า
ฮัลโหล กี่ชั่วโมงแล้ว
ผมไม่เดินจงกรมนะเคยเรียนธรรมะมาเราก็ต้องเดินจงกรมก่อนซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ พอผมเดินจงกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็มาออกกำลังกายมาเล่นลมมาวิดพื้น ผมก็ทำไปเรื่อยๆ
สามห้าเก้าเจ็ดสามห้าเก้าแปดสามห้าเก้าเก้าสามพันหกร้อยชั่วโมงแรกผ่านไปแล้วต้องทำอีกยี่สิบสามครั้ง
นี่นี่คือเพื่อนของหนูวันนี้ มิสเตอร์ Tissue Man เขาจะมาเล่นเจงก้าด้วย ใครชนะจะได้ดื่มนม Your turn. Ooh, I'm gonna choose เอาอัน นี้
ผมกลัวว่าผมจะลืมผมนับถึงที่ไหนแล้วเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ผมนับถึง ห้าพัน ผมจะเอาอันนี้อันหนึ่ง ตั้งตรงนี้ถึงหมื่น อีกอันหนึ่งสมมติอยู่ดีๆลืมผมนับได้หนึ่ง สอง สามแล้วก็หมื่นห้าผมก็เลยรู้ว่าผมอยู่ประมาณหมื่นห้าถึงสองหมื่นแล้วผมสามารถนับต่อมันจะทำให้ผมไม่ผิดเกินประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะชั่วโมงหนึ่งคือ สามพันหก เพราะฉะนั้นอันแรก ห้าพัน แล้วเรานับต่อ
ตอนนี้ร่างกายผมเริ่มฟ้องครับว่ามันหิวแล้ว นั่นแสดงว่าตอนนี้น่าจะเริ่มใกล้ๆเที่ยงหรือบ่ายแล้วนะครับ ปกติผมเป็นคนกินข้าวเนี่ยกินแค่สองมื้อคือประมาณเที่ยงกับข้าวเย็นแค่นั้น อืม อืม ยังดีกุนเชียงมันไม่เป็นสีขาว หมูก็ไม่เป็นสีขาว อืม
โอ้โหเกือบตก โอ้แต่ Tissue Man ให้เขาแพ้ดีกว่าทุกคน เอวาจะได้ชนะ ว้าวโอ้ Tissue Man แพ้ เอวาได้กินนมว้าว
ผมนับไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเริ่มปวดเท้าเพราะฉะนั้นผมนอนบนเตียงแล้วก็นับต่อแต่ที่สำคัญห้ามหลับถ้าหลับคือจบเพราะไม่มีอะไรนับเวลาเราหลับไปกี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นสำคัญคือนี่แหละผมก็ตีตัวเองตลอดไม่ให้ตัวเองหลับเลยครับตอนนี้ทั้งสี่คนทำไม่เหมือนกัน My Mate Nate นับทุกวินาทีโค้ชนายออกกำลังกายและใช้ร่างกายบอกเวลาส่วนเอวากับบอยพวกเขาไม่ได้คิดมากและใช้นาฬิการ่างกายเพื่อดูเวลาใครจะสติแตก ใครจะสบายและใครจะออกใกล้เคียงที่สุดกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามาดูกันต่อ
เราทำอะไรไม่ได้นะครับเราก็ นั่งเล่นเกมไปคนเดียวก็ไม่รู้อะว่ามันกี่โมง ทำไปเรื่อยๆ เบื่อก็หาอะไรทำ เฮ้ย โอ้โห
ผมคิดว่าที่ผมเข้ามาเนี่ยมีสิทธิ์ประมาณสองชั่วโมงครึ่งได้ละผมเริ่มรู้สึกหิวข้าวแล้วท้องร้องแล้วผมคิดว่าต้องกินข้าวเอ้ยมีข้าวให้ด้วยเดี๋ยวกินข้าวดีกว่า น้ำมา นี่ไงน้ำไตเหนียวเล่น
อันที่สองหนึ่งหมื่นตอนนี้ผมถึงหนึ่งหมื่นแล้วผมคิดอยู่ผมจะเล่นตัวต่อไอ้เจงก้ามันจะได้ให้สมองทำอะไรขณะที่นับ
ตอนนี้หิวแล้วนะคะก็เห็นว่าทีมงานเตรียมมาให้ ของโปรดหมูหวานกับกุนเชียงนี่อยู่มากี่ชั่วโมงแล้วอะ หกชั่วโมงมั้งรู้สึกนานมากเอาจริงรู้สึกเหมือนเป็นสิบชั่วโมงแล้วหิวมาก หนูรู้สึกเหมือนหนูอยู่ในคุกนิดนึงอะ แต่เป็นคุกที่ดีนะคะ ดีกว่าคุกทั่วไป โอ้หมูหวาน อืมอร่อยพออยู่ไปสักพักมันตามันเบลอเพราะมันจ้ามากมันสว่างมากมันทำให้ตาลายนิดนึงจริงๆ
ถึงสองหมื่นแล้วนะครับผมว่า จะกินข้าวกินน้ำน้อยและนับต่อนะครับน้ำแล้วก็โอ้อ๋อฮะฮะมีสีเลยครับเอาจริงๆแทบจะไม่อยากกินเพราะว่ามันคือสิ่งเดียวในห้องนี้ที่เป็นสีเลยอยากมองเพื่อความสบายตา ต้องนับด้วย เอาใช่เมื่อกี้ผมอยู่ที่ไหน บางทีประมาณสองหมื่นตอนนี้กว่าจะเดินมาสองหมื่นหนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยสองหนึ่งร้อยสาม กินข้าวเสร็จตอนนี้ผมถึง สองหมื่นห้า เรานับต่อครับ
และนี่คือเกมที่ผมจะเล่นฆ่าเวลานะครับระหว่างที่อยู่ในนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเขาเรียกว่าเกมโนมิโน ถูกปะวะใช่ โดมิโน ผลักเรียงให้มัน เรียงให้ดีแล้วก็ผลักมันให้ล้ม ดูดิว่ามันจะล้มหมดไหมนี่นะฮะเรียงยาวไปเป็นพืชเลยแบบนี้นะฮะแล้วก็วกกลับมานี้พร้อม ไปนะหนึ่งสองไป โอ้ เย้ <laughs> แค่นี้ก็สนุกแล้วครับ คือ อยู่คนเดียวเหมือนจะเป็นคนบ้าไงไม่รู้อะ
ตอนนี้ผมตื่นแล้วครับทุกคน อยากจะนอนต่ออยู่นะ แต่มันเป็นเวลาที่ผมต้องซ้อมมวย ผมตีไปนะถ้าเกิดเป็นช่วงนี้แบบว่าผมตื่นอย่างนี้นะ อาจจะเป็นแบบว่าบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะบ่ายสองกี่ชั่วโมงแล้วมาแปดโมงเก้าโมงสิบโมง ผมตีไปว่าตรงนี้ประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้วนะ
ไม่รู้ทุกคนหนูไม่รู้ว่าพื้นมัน ช้ำแน่ตรงนี้ก็ช้ำแต่มันทำให้ตื่นเลยอะเพราะว่า นึกว่ามันหนามันไม่หนาเลยอะ เมื่อกี้มันแบบทะลุลงไปข้างล่าง โดนแม่ด่าแน่แค่นี้ก็โดนแล้วดู
สองร้อยห้าสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบสอง สามหมื่นแล้ว ตอนนี้ผมถึง สามหมื่น วินาทีแล้ว อันนั้นประมาณ สิบ ชั่วโมง แล้วพอผมกิน ผมเริ่มง่วง แบบเหมือนว่าน้ำตาลในเลือดมันขึ้น แล้วตอนนี้มัน drop ผมพลาด ผมนอนบนเตียง ผมกำลังนับ แล้วขณะที่ผมนับ เมื่อมันหยุด และผมหลับตอนไหน ผมก็ไม่รู้ ผมหลับตายแล้ว แผนการนับพังไปหมดเลยครับ
เราทำเป็นผ้าพันคอก็ได้นะ หลายคนไม่รู้นะคะว่าเวลาที่เอวาอยู่ในห้องน้ำใช่ป่ะแล้วสมัยก่อนมันไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ใช่ป่ะแล้วแบบเวลาอึอะไรแบบนี้ <laughs> หนูก็ชอบเล่น แบบทิชชู่ที่บ้านนะคะเพราะมันทำอะไรได้เยอะเพราะแต่ก่อนเวลาเราแบบเข้าห้องน้ำใช่ไหมมันต้องไม่คิดถึงว่าการอึเพราะมันจะอึไม่ออกเดี๋ยวก็จะชอบพับทิชชู่มาเดี๋ยวจะพับให้ดูนะคะว่าจะพับเป็นรูปอะไร นี่จรวด หรือจะมองว่าเป็นผีเสื้อกลางคืนก็ได้นี่
นี่ผมเจอลูกปิงปองครับ ผมเล่นลูกปิงปองดีกว่า แล้วผมมีถังขยะด้วยนี่ถังขยะขาวมองไม่เห็นนี่ละเห็นไหมทุกคนนี่แหละ โยนอาฝาแล้วก็ให้ลงถังขยะดีกว่า นี่แหละค่าค่าเวลา
ยังไม่หิวเลย แสดงว่ายังไม่เย็น เดี๋ยวรอหิวปุ๊บมันก็จะเย็น <laughs> มั้ง
เรามีปัญหา ผมหลับ ผมไม่รู้ผมหลับ แป๊บเดียวเองหรือนาน ที่ผมนับอยู่ ผมก็ สามหมื่นนิดๆ ตอนนี้ผมดาวล้วนนะครับ ผมไม่แน่ใจ ผมจะตั้งอีกสาม สี่หมื่นห้า นั่นหมายความว่า สิบสองชั่วโมงผ่านไปแล้ว ผมพลาด เดี๋ยวต้องนับต่อ และแค่ขอให้แบบ ที่ผมนอนไม่ได้สั้นไม่ได้ยาว ขอให้ผมเกือบจะถูก อ่า
ผมเจอแก้วสองใบผมก็น้ำใส่แก้วแก้วหนึ่ง แล้วก็อีกแก้วหนึ่งลงแล้วผมก็เท แล้วผมก็เทเหมือนชงชา หยอดไปก็เหมือนว่าสามสี่ร้อยแบบว่าสามสี่ร้อยรอบเลยหยอดไปหยอดมาหยอดไปหยอดมาหยอดจนแบบว่ารู้สึกเมื่อยแขนละเหมือนเราเล่นได้แขนละหยอดไปหยอดมาปุ๊บผมก็เริ่มหิวข้าวแล้ว
<laughs> อยู่แบบนี้มันทำให้หนูดูแบบเป็นคนไม่ปกติเลยอ่ะ
พอผมหลับไม่รู้นานเท่าไหร่ ผมนับต่อไม่ให้ตัวเองนอน ไม่ให้ตัวเองหลับก็คือนับอย่างเดียว พอผมถึงประมาณ หกหมื่นแล้ว ผมปวดฉี่ห้องไม่มีห้องน้ำทำอะไรไม่ได้ ก็เลยใช้ถังขยะไปเลยครับ ธรรมชาติเรียกมันต้องทำ ผมเอาฝาปิดไว้ เพื่อไม่ต้องเห็นไม่ต้องมีกลิ่นอะไรเลยครับ
ก็ได้รู้ว่ามันผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว มันน่าจะมืดมืดเย็นเย็นแล้วล่ะ อันนี้เราจะมากินข้าวที่เหลือนะฮะ จากมื้อแรกที่เรากินไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มหิวแล้ว พอกินข้าวเสร็จ ผมว่าผมจะ ทำอะไรต่ออะไรอีกสักน้อยนึง แล้วเราก็จะนอน นอนแบบยาวๆเลย ตื่นมา หาอะไรทำอีกแป๊บหนึ่ง ให้มันได้สักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ออก แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันครบหรือเปล่า เกิดออกไปข้างนอกตีสามทำไงวะเนี่ย
ผมก็เอาข้าวมากินผมเดินกินเดินกินปุ๊บแล้วสักพักหนึ่งว่าหิวนอนผมก็นอน
ตอนนี้นะคะเอวาไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่ไม่รู้อะไรเลยรู้แค่ว่าต้องอยู่ให้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่คิดว่าเริ่มกลางคืนแล้วเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะคะก็จะเริ่มนอนก็ไม่รู้ว่าจะนอนได้ไหมเพราะว่าไม่เคยนอน ที่แบบนี้ที่เป็นเหมือนคุก นั่นแหละฝันดีนะคะทุกคนหวังว่าเอวาจะอยู่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฉันต้องเป็นผู้ชนะ
ตอนแรกง่วงมากผ่านไปอันนี้ผมรู้สึกแบบโอเคมันได้พลังมันเริ่มง่วงมากมันต้องใกล้ละยี่สิบชั่วโมงมั้ง
ตอนนี้นะครับผมก็เริ่มรู้สึกว่าง่วงนอนแล้วนะครับขอนอนก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันเช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าตอนนี้เพิ่งจะเที่ยงหรือว่าตอนนี้ตีสามหรือตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้ครับแต่ร่างกายผมบอกว่าผมง่วงมากแล้วก็ผมจะหลับ แล้วผมก็จะตื่นแล้วผมก็จะรอเวลาออกไปให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับทุกคน
เจ็ดหมื่น วินาทีแล้วผมก็เลยกินหิวแล้วอันนั้นหมายความว่าใกล้จะจบเหลืออีกวันหมื่นห้าถึงสองหมื่นวินาทีมันจะได้ครบเก้าหมื่นผมก็เลยทำหลายอย่างเพื่อฆ่าเวลาผมคุยกับตัวเอง ผมเดินไปเรื่อยๆผมก็เล่นทุกอย่างเหมือนเดิมตอนนี้สามคนนอนอยู่แล้ว My Mate Nate นับไม่หยุดตอนนี้ลุ้นมากว่าใครจะออกใกล้เคียงที่สุดกับยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้โหใกล้จะจบแล้วการแข่งขันครั้งนี้ถึงเวลาแล้ว เก้าหมื่น วินาทีจะออกได้แล้วตอนนี้น่าจะยี่สิบสี่ชั่วโมงมั้งนี่แหละนะคะ เก้าหมื่น เก้าหมื่น เลย
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนคิดว่าตอนนี้น่าจะเช้าแล้วเริ่มอยากออกแล้วว่ะแต่ตอนนี้ห้องรกมากนะคะก็เดี๋ยวเก็บห้องแล้วเดี๋ยวออกแล้วดีกว่า
ผมไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าผมตื่นมาตอนเช้านี้ผมก็อั้นมาสักพักแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ผมปวดท้องมากๆครับเดี๋ยวผมจะออกแล้วครับไม่รู้ว่าผมจะออกก่อนหรือว่าอะไรข้างหลังมันจะออกก่อนนะครับไปเราออกดีกว่า
ตอนนี้ครับทุกคนผมคิดว่าผมน่าจะครบแล้วออกเลย
ก็ตอนนี้นะคะเก็บของเสร็จหมดแล้วเก็บสถานที่แล้วเรียบร้อยไม่รู้ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือยังแต่หนูใช้เซนส์เอาแล้วก็อยู่นานที่สุดที่ทำได้ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วเพราะทั้งอันฉี่ด้วยร้อนมากๆด้วยนะคะโอเคหนูจะออกแล้วหนูไม่ไหวแล้วใครอยู่ต่อก็ดีใจด้วยแต่หนูไม่ไหวแล้ว
ผมถึงเก้าหมื่นแล้วครับ จะได้ออก
โอ้
อ่ามันสว่างเกินไป
Yes I'm free.
ออกดีกว่า
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับขอไปขี้ก่อนครับผมไม่ไหวแล้ว
เวลาของเนทก็คือ ยี่สิบเก้าชั่วโมง สิบแปดนาที ห้าสิบห้า วินาที
อ่ายี่สิบเก้า
เวลาของเอวาก็คือ ยี่สิบชั่วโมง สิบเจ็ดนาที ห้า วินาที
ยี่สิบชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ เวลาของพี่บอยก็คือ ยี่สิบหกชั่วโมง ยี่สิบสี่นาที ห้าสิบห้า วินาที
โอ้โหเฮ้ย
ยี่สิบหกชั่วโมง เฮ้ยมันใกล้เคียงกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมากเลยนะ
ใช่ เวลาของนายก็คือ สิบหก ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที ห้าสิบหก วินาที
สิบหกชั่วโมงเองอ่ะเดี๋ยวโอ้โหแปดชั่วโมง
ผมนอนแปดชั่วโมงเต็ม ในห้องมันไม่รู้สึกเลย ไม่ได้คิดว่านอนนานขนาดนั้น
เอวาพักไปแค่สี่ชั่วโมงเองทุกคน Oh my god อันนี้เดี๋ยวจะแบบไปติดที่ฝาที่บ้านว่าสามารถอยู่ได้ในห้องที่ไม่มีแอร์ ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลย ยี่สิบ ชั่วโมงหนูถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะเพราะมันยากจริงๆ
เข้าไปในแบบวงเวงมากเลยคือแบบทำอะไรไม่รู้อะก็ถือว่าดีใจดีใจ
จบไปแล้วสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในห้องขาว อันดับ สี่ โค้ชนาย อันดับ สาม มายเมท เนท อันดับที่ สอง เอวา ผู้ชนะคือพี่บอย เป็นคลิปที่สนุกมาก หวังว่าทุกคนชอบคลิปแนวใหม่แบบนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และเราจะเจอกันกับคลิปใหม่ สวัสดีครับ